สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ปลูกต้นไม้เป็นกำแพงแล้วนะคะ ที่เห็นหลักเตี้ยๆนั้นนะคะ ก็คือเขตถนนนะคะ นี่มาจากหลักใหญ่ๆนะคะนี่ หลักเตี้ยๆนะคะ ตรงข้างๆเสือนะคะ ข้างๆต้นโม่นี่นี่นี่เห็นไหม นี่แหละค่ะ เสือก็จะขีดเส้น เสือก็จะขีดเส้นนะคะ คือเส้นถนนนะคะ เส้นถนน เราก็จะต้องได้ขยับกำแพงนะคะ มาตรงนี้เนาะ นี่เขตถนนนะคะ ฝั่งละ 3 เมตรเนาะ ต้นโมกก็ปลูกเป็นกำแพงแล้วนะคะ เพราะว่าที่เว้นวรรคไว้นี้นะคะ นี่ที่เว้นวรรคไว้นี้ ก็จะเป็นตรงส่วนด้านหน้าองค์ปู่นะคะนี่ โอ้ วังปู่กว้างเลยทีเดียวนะคะ เป็นวังปู่สมบูรณ์นะคะนี่ เป็นวังปู่ที่สมบูรณ์แล้วนะคะ กว้าง นางรำก็ทีนี้ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่ยืนรำแล้วนะคะ ตอนนี้เนาะ เราก็จะมารำตรงด้านหน้าองค์ปู่เลยนะคะ 1,000 คนนี้ก็รับไหวนะคะ FC 1,000 คนนี้ก็รับไหวนะคะ กว้างมากเลยนะคะ ปู่ยิ้มเลยนะคะ ปู่ยิ้มเลย
เพราะว่ามันมีปูนจับอยู่ในนี้หมดแล้ว
อ๋อ
ในรูเหล็กเนี่ยนะครับ
ถอดก็แตก
มีปูนอยู่หมดแล้วนะฮะ
รื้อได้แต่ไม้บ่
ใช่ ก็รื้อได้แต่ไม้
อุ้ย สวยจังเลยเนาะ สวยมากเลยนะเสือ
ซึ่งป้าก็พยายามนะ อยากจะให้มีการขยับให้ได้นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอคนที่เขามีความรู้มีความเชี่ยวชาญมาดูก่อนนะ แล้วก็ให้เขาพิเคราะห์พิจารณาดูว่ามันสามารถที่จะนะขยับได้ไหมนะฮะ
มันก็
แต่ลุงช่างบอกว่ายังไงก็ไม่ได้ ยังไงก็ต้องรื้อด้วยตัวเองนะ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราขุดไปทั้งนี่ ขุดไปทั้งนี่นะนี่
ก็นั่นแหละที่ป้าอยากจะให้เป็น
เราขุดไปทั้ง เขาเรียกว่าอะไรนะ
ทั้งแถบเหรอ
เออ ทั้งแถบ คือขุดดินออก ขุดดินออกนะ ขุดดินออกแล้วก็ผลักผลักเข้าไปนะ ค่อยๆผลักเข้าไป เลื่อนเข้าไป
ครับ
เหมือนที่เขายกบ้านนะ เหมือนที่เขายกบ้านนะ เขาจะขุด
ขอบคุณคุณสำเภา
ขุดดินออก
ใช่
ขุดดินออกนะคะนี่
ถูกต้องนะฮะ ต้อง 2 ถึง
แล้วก็ทุบปูนตรงนี้ แล้วก็รื้อประตูออก
แล้วก็มีเวลาประมาณ 2-3 เดือนนี่แหละ ที่จะขยับนะ ที่จะย้าย
ใช่ แล้วก็
ประตู ย้ายเขตนะ กำแพงของบ้านนะ
หรือขยับเข้าไปทั้งคานเลยนะ มันน่าจะได้นะ
<laughs>
เออ มันน่าจะได้นะ เราก็ขุดดินออก
ถ้าเกิดเขาทำได้นะ จะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากเลย
โอ้ย ขนาดองค์ปู่ยังทำได้เลย ไม่
นั่นแหละ หมายถึงว่าถ้าช่างเขามาดูแล้ว
เออ ไม่คาด ไม่คิดไม่ฝันนะคะ
เป็นมิติใหม่ของการย้ายกำแพง
ที่ว่าจะ ใครเขาจะคิดว่าย้ายองค์ปู่มาได้
เฮ้ย
เฮ้ย
มะม่วงอะไรเต็มต้นเลย
โอ้ย ตกใจหมดเลยเสือ
ก็ดูสิ
เจ้านี่ก็ทำหน้าตกอกตกใจหมดเลย ข้อยละสะดุ้งเลยนะเนี่ย ข้อยละสะดุ้งเลยนะ
แม่ดา
ฮะ
นี่ปลูกปีเดียวเองนะ
เห็นไหม ดกมากเลยนะ
คุณผู้ชมดู โอ้โห my god
เสือรู้ไหมว่าฝีมือใครรดน้ำ
ดาด้า
นั่นแหละ
เออ นี่คุณผู้ชมดูนะ อันนี้พันธุ์อะไรแม่ดา ทำไมลูกใหญ่จังอะ
ไม่รู้
ดูนะ คุณผู้ชมดูนะ ใหญ่เท่าฝา
ตอนนั้นแม่ดามารดน้ำดูแล แม่ดารดน้ำใส่ มันก็เลย
มีดาด้านะมาดู
มันก็เลยลูกใหญ่ลูกโตลูกดกนะคะนี่ อันนี้นะ นี่ อันนี้นะ สะออน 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 ดกหลาย ดกหลาย นี่
โอ้ my god
ดกอีหลี หน่วยใหญ่กะด้อ เอา ตอนนี้มันห่อได้แล้วนะ ต้องเอา
My god
ต้องหาอะไรมาห่อนะเสือ ต้องหาอะไรมาห่อ
โอ้
มีเส้นนั้น
อันนี้สวยมาก
เออ มีเส้นนั้นแมงวันทอง
โอ้ คุณผู้ชมดูนะ มะม่วงที่
ขนาดองค์ปู่ยังยกมาจากกกอก ยังยกข้ามภูเขามาเป็นลูกๆได้เลยนะคะเนาะ โดยที่ไม่มีอะไรเสียหายแม้แต่นิดเดียวนะคะ นี่แหละความสามารถของมนุษย์นะคะ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ พาชมบรรยากาศยามเช้านะคะ รอบวังปู่นะคะ เออ ดอกไม้อันนี้แม่ดาว่าแล้วว่าทำไมมันไม่บานเลยนะคะ มันเหี่ยว มันเหี่ยว ทำไมมันไม่บาน หรือว่ามันกำลังจะบานเนาะ เมื่อวานนี้เหี่ยว แม่ดาก็เลยเอาน้ำสาดใส่เลยนะคะนี่ อันนี้ก็กำลังจะบานนะคะ กำลังจะบานแรกแย้มนี่ แต่อันนี้ดอกใหญ่มากเลยนะคะ ดอกใหญ่มากเลย แต่ว่าแหงนขึ้นไปเบิ่งท้องฟ้านู่นล่ะค่ะ FC จ๋า นี่ แหงนขึ้นไปเบิ่งท้องฟ้าเลยนะคะ เนาะ ดอกนี้นะคะนี่ ดอกนี้นะคะ สวยนะคะ ใหญ่ด้วย แต่ว่าแหงนเบิ่งท้องฟ้าเลย พา FC เดินรอบวังปู่เนาะ มันไม่สวย ถ้าเป็นหน้าหนาวมันจะสวยมากเลยนะคะ เสี้ยนฝรั่งเนาะ ส่วนดาวเรืองของเราก็กำลังงาม ถ้าขาดน้ำก็แห้งเหี่ยว ดินมันแห้งไว พา FC ชมดอกไม้ก่อนเนาะ ตอนเช้า ป๊าด ร่วงโรยหมดแล้วนะคะ FC นี่ ดินแห้ง แห้งไว รอน้ำอยู่ เนาะ แห้งละ คงจะต้องได้รื้อแล้วล่ะ แต่ว่ามันก็ยังสวยอยู่นะ ตรงไหนที่มันได้น้ำนะ เจ้าปลาน้อย มาเร็ว มาเร็ว มากินอาหารเร็ว คงไม่ต้องให้เยอะเนาะ อะไรแป เจ้าก็จะกินบ่ ให้อาหารปลา มาเร็ว มาแล้วเจ้าปลาน้อย มาเร็ว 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 เรียกปลาน้อยมาก่อน เขาจะหลบอยู่ข้างในนี้นะ เย็นๆ นะ ตอนกลางวันเนาะ เออ เห็นแล้ว
เขาเดินน้ำไว้แล้ว
นี่ เดินน้ำไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เดินน้ำไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่
ได้รั้วใหม่แล้วแปก็งง
สายยาง
เอ๊ะ ไม่เคยเห็นมาก่อน
นี่ ได้กำแพงใหม่สวยเลยนะ
เขาเรียกรั้ว
เนาะ
แปชอบไหม
โอ้
มีที่วิ่งเล่นเยอะขึ้นแล้ว
นี่ นะ นี่ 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 นี่
<laughs>
แปเอ้ย
อ่ะ เดี๋ยวพี่เสือจะพาเดินไปที่มุมนู้น
นี่นะคะ กว้างเลยนะคะ เป็นกำแพงเลยนะคะเนาะ เป็นกำแพงแล้วก็เดินน้ำเรียบร้อยนะคะ ไปถึงนู่นเลยนะคะ แล้วก็ไปถึงนู่นนะคะ ตรงนู้นก็จะเว้นระยะเนาะ ตรงนู้นก็จะเว้นระยะนะคะ เว้นวรรค สวยงามเลยทีเดียวนะคะ ร่มรื่นนะคะ เพราะว่าต้นดู่นี่ก็เห็นไหมนี่ โอ้ย แตกยอดแล้วนะคะนี่ อีกหน่อยก็จะร่มรื่นดีจังนะคะเนาะ นี่ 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 บรรยากาศสวยมากเลยนะคะ ท้องฟ้าสวยเลย อันนี้จะเป็นแสงนะคะ แสงพระอาทิตย์